เกิดอะไรขึ้นบ้างหลังเกมประเดิมสนามของโรนัลโด้คริสเตียโน่โรนัลโด้เพิ่งเปิดตัวรอบสองกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบสุด perfect ด้วยการซัดสองประตูในเกมที่ชนะนิวคาสเซิล สี่ต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา และหลังจบเกมดังกล่าวนะครับก็ได้มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะรวบรวมเอาเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมกัน งั้นเรามาเริ่มกันเลยเหตุการณ์แรกนะครับเราจะพามาดูภาพสุดน่าประทับใจเมื่อมีการเผยแพร่ภาพคุณแม่ของโรนัลโดพร้อมกับน้ำตาแห่งความปิติหลังจากที่เห็นลูกชายคนเก่งของเขาทำประตูให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ โดโลเรส อาเวโรคุณแม่ของโรนัลโดนะครับได้เดินทางมาให้กำลังใจลูกชายสุดที่รักของเขาในเกมประเดิมสนามรอบสองภายใต้สีเสื้อของปีศาจแดงโดยเธอชมเกมจากบล็อก วี ไอ พี และก็ถูกจับภาพสุดประทับใจจากแฟนบอลรายหนึ่งที่นั่งชมเกมอยู่ข้างหน้าหลังจากนั้นแฟนบอลของผีแดงคนดังกล่าวนะครับได้โพสต์รูปพร้อมกับข้อความลงทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าคุณแม่ของโรนัลโดที่อยู่ข้างหลังฉันหลังจากที่เขาทำประตูได้ตอนนี้หัวใจของฉันรับไม่ไหวแล้วจริงๆนั่นแหละครับก็คืออารมณ์ประมาณว่าซาบซึ้งใจมากๆที่ได้เห็นคุณแม่ของโรนัลโดเนี่ยดีใจจนถึงขั้นหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความภาคภูมิใจในตัวลูกชายของเขานั่นแหละครับประมาณนั้นอ่ะต่อไปนะครับเราจะไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของโรนัลโดกันบ้างนะครับโดยโรนัลโดก็ยอมรับว่ามันเกินคาดจริงๆที่เขาเนี่ยทำได้ถึงสองประตูในเกมนี้ เออผมไม่คิดเลยว่าผมจะทำได้สองประตูตอนแรกผมหวังแค่ลูกเดียวนะไม่ใช่สองซึ่งผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีผมภูมิใจมากๆแน่นอนผมมีความสุขที่ทำประตูได้ผมไม่ปฏิเสธเรื่องนี้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทีมและวันนี้ทีมเราเล่นได้ดีมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากตอนเริ่มเกมผมประหม่าสุดๆผมสาบานได้เลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะเดิมทีผมไม่ได้คาดหวังอะไรที่จะได้ยินเสียงแฟนๆเรียกชื่อผมตลอดทั้งเกมแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเพราะผมโคตรประหม่าเลยตลอดทั้งคืนของเมื่อวานเนี่ยผมได้แต่คิดว่าผมจำเป็นต้องเล่นให้ดีและแสดงให้เห็นว่าผมยังสามารถช่วยทีมได้อยู่คริสเตียโน่โรนัลโดกล่าวต่อไปครับเราจะไปฟังบทสัมภาษณ์ของโอเล่กุนนาโซชากันบ้าง ซึ่งทางด้านโซชานะครับได้ชี้ว่าการเข้ามาของโรนัลโดเนี่ยสามารถยกระดับทีมอย่างเห็นได้ชัดโดยโซชานะครับได้กล่าวว่าเออตอนนี้เขากลายเป็นจอมถล่มประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆมีเซนส์ในจังหวะสำคัญสำคัญและเยือกเย็นสุดๆเขาช่วยยกระดับทีมได้อย่างแท้จริงเขารู้ว่าเขาควรเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหนควรยืนอยู่ตรงไหนในกรอบเขตโทษเขายังเป็นคนที่เล่นเพื่อทีมด้วยเขาลงมาช่วยเพื่อนๆเชื่อมเกมแต่ก็พยายามเข้าไปในกรอบเขตโทษตลอดเมื่อเขาต้องการ วันนี้เขามีเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ โอเล่กุนนาโซชากล่าวต่อไปครับเราจะไปฟังบทสัมภาษณ์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกันบ้างนะครับ โดยป๋าเฟอร์กี้เนี่ยได้เผยว่านึกภาพไม่ออกเลยเหมือนกัน หากเห็นคริสเตียโนโรนัลโดไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่อริร่วมเมือง พร้อมกับยอมรับว่ามีหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดึงโรนัลโดกลับผีแดง อ๋อป๋าก็ตื่นเต้นเหมือนกันกับคนอื่นๆ มันมีความคาดหวังตลอดเมื่อวานทั้งวันจวบจนถึงตอนเช้าตอนตื่นนอนป๋าได้พูดกับบรรดากองเชียร์ว่านี่จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของแมนยูไนเต็ดหลายคนมีส่วนร่วมในการดึงโรนัลโดกลับผีแดง และป๋าก็มีส่วนทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วคริสเตียโน่ต้องการมายังที่นี่ และนั่นคือสิ่งสำคัญ ซึ่งมันก็ดีเอามากๆ มันน่าตื่นเต้นสำหรับป๋าเอง และรู้สึกโล่งอก เพราะป๋าก็นึกภาพไม่ออกเลยหากเห็นไอโดเนี่ยลงเล่นให้กับแมนซิตี้ ซึ่งป๋าก็ไม่คิดว่าจะมีใครนึกภาพออกเหมือนกัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเดินหน้าทำให้มั่นใจว่าเขาจะมาที่นี่ และสโมสรก็ทำงานได้เป็นอย่างดี ป๋าเนี่ยได้คุยกับตระกูลเกลเซอร์ และจากนั้นก็เรียบร้อยดี ป๋าคิดว่าการกลับมาของเขาเนี่ยจะเป็นผลดีต่อนักเตะดาวรุ่ง ซึ่งเขามีประสบการณ์ที่จะจัดการกับโอกาสนี้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกล่าว ทั้งนี้นะครับการยิงสองประตูในเกมประเดิมสนามของโรนัลโดยังทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งร่วมกับโรเมลูลูกากู หัวหอกของเชลซี ที่มีโอกาสจะคว้าตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งอันดับนี้นะครับมาจากการปรับราคาของวิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนั่นเอง โดยราคาก็อยู่ที่แทงสี่จ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุน ขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับตามมาเป็นอันดับสาม แทงสองจ่ายสิบเอ็ด แฮร์รี่เคนก็แทงหนึ่งจ่ายเก้า บรูโน่ เฟร์นันเดสแทงหนึ่งจ่ายสิบหก ส่วนอันดับอื่นๆก็ตามนี้แหละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากโรนัลโดประเดิมสนามนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการประเดิมสนามของโรนัลโดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า